ณ ชายป่าดงดิบแห่งหนึ่งมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ประกอบไปด้วยเหมผู้เป็นสามีและนางเกตผู้เป็นภรรยา ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนที่กำลังย่างเข้าวัยรุ่นชื่อว่าสวย ถึงครอบครัวนี้จะอาศัยอยู่ใกล้ป่าดงดิบแต่ก็ไม่เคยเข้าไปในป่าลึกมากนักเพราะว่าป่านี้เต็มไปด้วยสัตว์แปลกประหลาดและอันตรายมากมาย โดยที่เหมมีอาชีพเก็บของป่าไปค้าขายในเมืองซึ่งแต่ละครั้งที่เข้าเมืองก็จะใช้เวลานาน ระหว่างนั้นนางเกตก็จะเข้าไปเพื่อหาของเล็กๆน้อยๆหรือหาฟืนเพื่อมาใช้งานโดยที่จะพาสวยที่เป็นลูกสาวไปด้วยเพราะการปล่อยลูกสาวทิ้งไว้คนเดียวอาจจะเป็นอันตราย เอาล่ะข้าจะเข้าเมืองแล้วนะแม่เกตก็ฝากดูแลบ้านด้วยล่ะ
เข้าใจแล้วจ้ะพี่ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ
จ้า สวยลูกก็เชื่อฟังแม่ด้วยล่ะจะไปไหนก็ให้อยู่ด้วยกันจะได้ปลอดภัย
จ้าพ่อ
นางเกดกับลูกสาวก็อยู่ด้วยกันอย่างปลอดภัยดีจนกระทั่งวันหนึ่งฟืนที่ตุนไว้ได้หมดและอากาศก็เริ่มหนาวแล้วถ้าไม่มีฟืนจะหุงต้มอาหารก็ลำบากเธอจึงได้พาสวยเข้าไปในป่าเพื่อตัดหาฟืนกลับมา ระหว่างที่นางเกดกำลังใช้พลาเพื่อตัดต้นไม้มาเป็นฟืนโดยที่สวยก็เก็บกิ่งไม้ที่ตกพื้นอยู่แถวนั้นเธอก็พลาดทำมีดพร้าหล่นลงไปในเนินข้างล่าง นั่นเป็นมีดพร้าเล่มเดียวที่มีถ้าหายไปต้องลำบากมากนางเกดจึงคิดจะปีนลงไปเก็บแต่เนินนั้นก็ชันและสูงกว่าที่เห็นมากจนเธอปีนลงไปไม่ได้ แต่ตอนนั้นเองก็มีเสียงเรียกดังมาจากเนินข้างล่างนางเกดมองหาที่มาของเสียงก็เห็นว่าเสียงดังมาจากโพรงใหญ่ที่อยู่ข้างล่างดูแล้วน่าจะเป็นโพรงงู เสียงนั้นดังออกมาว่าจะช่วยเก็บมีดพร้าให้แต่เธอต้องยอมเป็นเมียของมัน แต่ก่อนที่นางเกดจะปฏิเสธงูตัวใหญ่ก็โผล่ออกมาจากโพรงนั้นก่อนจะพูดต่อว่าถ้าไม่ยอมตกลงมันจะกินทั้งนางเกดและลูกสาว นางเกดจึงยอมตกลงด้วยความจำยอม ในคืนนั้นเรื่องน่าพิศวงก็เกิดขึ้นงูตัวใหญ่ยักษ์ได้คลืบคลานออกมาจากโพรงใต้เนินและเลื้อยคลานตรงไปที่บ้านชายป่า งูยักษ์ได้เลื้อยขึ้นไปที่บ้านและเข้าประตูไปที่ห้องที่นางเกดนอนอยู่ราวกับทราบว่าอยู่ที่ไหนตั้งแต่ต้น นางเกดก็รู้สึกตัวขึ้นเมื่องูยักษ์เข้ามาใกล้ แต่ก็ต้องจำยอมไม่กล้าขัดขืนเพราะได้ตกลงไปแล้วและกลัวว่างูยักษ์จะทำร้ายสวยที่เป็นลูกสาว แล้วคืนที่น่าแปลกประหลาดชวนพิศวงก็ได้ผ่านไป3 เดือนผ่านไปนางเกดก็เริ่มท้องโตขึ้นใช่แล้วตอนนี้เธอได้ตั้งครรภ์แล้ว และนางเกดก็รู้สึกได้ว่าที่เธอท้องนี่เป็นเพราะเรื่องในคืนนั้นกับงูยักษ์ และเพราะตอนนี้เธอได้อุ้มท้องของงูยักษ์ทำให้เธอเกิดความผูกพันกับงูยักษ์โดยไม่รู้ตัว ในขณะที่เหมเมื่อเห็นนางเกดท้องลูกคนที่สองก็ดีใจมากเพราะตัวเขานั้นอยากจะมีลูกชายสักที แต่ว่าเรื่องในคืนนั้นของนางเกดกับงูยักษ์หาใช่เป็นความลับไม่เพราะสวยได้แอบเห็นเรื่องในคืนนั้นที่แม่ของตัวเองนอนกับงูยักษ์ สวยที่ทนเก็บเป็นความลับไม่ได้จึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เหมผู้เป็นพ่อฟังเหมได้ยินแบบนั้นก็โกรธมาก ด้วยความโกรธแค้นของเหมที่รู้สึกว่าถูกทรยศทำให้เขาคิดว่ายังไงก็ต้องล้างแค้นให้ได้เขาจึงได้วางแผนที่จะฆ่างูยักษ์ เหมได้เข้าไปในป่าแล้วเดินหาตามคำบอกเล่าของสวยจนพบเนินที่นางเกดเคยทำมีดพลาตกลงไปเขามองหาไม่นานก็เจอกับโพรงที่เป็นที่อาศัยของงูยักษ์ เหมได้เอาผ้าของนางเกดมาใช้เพื่อล่องูยักษ์ออกมาตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าวิธีนี้จะใช้ได้ผลหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะความสัมพันธ์ที่งูยักษ์เองก็มีกับนางเกดหรือเปล่างูยักษ์นั้นกลับโผล่ออกมาจากโพรงและเลื้อยคลานขึ้นมาบนเนินอย่างรวดเร็ว เหมเมื่อเห็นเช่นนั้นด้วยความโกรธแค้นจนไม่สนใจอะไรจึงได้ฟันหัวของงูยักษ์จนขาดกระเด็นในทีเดียว แต่แค่นั้นยังไม่สาแก่ใจของเหมเขายังคงฟันมีดพลาลงไปที่ร่างที่ไร้หัวของงูยักษ์อย่างไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งกลายเป็นเนื้อแหลกเละจึงหยุดลงพร้อมกับเสียงหายใจด้วยความเหนื่อยหอบ เย็นวันนั้นเหมก็ได้ยกอาหารชุดใหญ่มาให้ครอบครัวจนทำให้นางเกดกับสวยต้องแปลกใจเขาบอกว่าเพราะนางเกดท้องอยู่เลยต้องบำรุงเยอะๆหน่อย อาหารมื้อนั้นเป็นเนื้อสัตว์ที่พวกเธอไม่ค่อยมีโอกาสได้กินเท่าไหร่จึงจะไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรแต่ทั้งนางเกดและสวยก็กินกันอย่างอร็ดอร่อย แต่ในตอนนั้นเองก็มีอีกาตัวใหญ่บินมาเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆก่อนที่มันจะส่งเสียงร้องจนทุกคนต้องหันไปมอง
กา กา กลืนกินเนื้อผัวตัวเอง กา กา
เสียงที่การ้องออกมาทำให้ทุกคนต้องตกใจโดยเฉพาะนางเกดและเมื่อมองไปที่อีกาก็เห็นหัวงูยักษ์ที่ถูกตัดขาดห้อยอยู่ ใช่แล้วเหมยังคงไม่หายแค้นจึงได้เอาเนื้อของงูยักษ์มาทำเป็นอาหารกินด้วย นางเกดถึงกับเกิดอาการช็อกอย่างหนักเธอพยายามอาเจียนของที่กินเข้าไปออกมา โดยที่มีสายตาของเหมมองอยู่อย่างเย็นชา นางเกดรู้สึกเสียใจจนร้องไห้ออกมาไม่หยุดก่อนที่เธอจะลุกพรวดพราดและวิ่งออกมาจากบ้านเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว เหมก็ตกตะลึงไปเพราะไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์จะกลายเป็นแบบนี้พอเขาตั้งสติได้ก็รีบวิ่งตามนางเกดไปโดยทิ้งสวยที่ยังคงตกตะลึงไว้ที่บ้านคนเดียว นางเกดได้วิ่งเข้าไปในป่าอย่างไร้สติแต่อาจด้วยสัญชาตญาณบางอย่างที่ทำให้เธอวิ่งไปที่เนินที่มีโพรงของงูยักษ์อยู่ แต่ทว่าเมื่อเธอไปถึงที่เนินนั้นนางเกดก็ยังไม่หยุดวิ่งร่างของเธอล่วงลงไปที่ก้นเนินจนกระแทกกับพื้นตายคาที่ทันที มิหนำซ้ำท้องของเธอยังกระแทกกับพื้นจนแตกออกและเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นเพราะงูนับร้อยๆตัวหลากสีสันหลายลวดลายได้เลื้อยออกมาจากท้องของนางเกด เหมที่ไล่ตามมาก็ได้เห็นภาพประหลาดที่อยู่ตรงหน้าแต่เขากลับยิ่งรู้สึกโกรธขึ้นมายิ่งขึ้นเขารีบปีนลงไปแล้วใช้มีดพร้าไล่ฆ่างูพวกนั้นจนตายไปเรื่อยๆ แต่ทว่าด้วยความโกรธจนหน้ามืดตามัวเหมก็ได้ลื่นจนหัวฟาดกับก้อนหินจนตายคาที่ไปเช่นกัน ก่อนที่ร่างของเขาจะกลายเป็นอาหารให้กับเหล่างูนับร้อยตัวนั้น แล้วงูเหล่านั้นก็ได้มุดหนีหายไปตามที่ต่างๆโลกของเราจึงได้มีงูหลายประเภทนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาณกลางป่าลึกแห่งหนึ่งมีชีปะขาวอยู่คนหนึ่งที่อาศัยอยู่อย่างสันโดษห่างไกลจากผู้คนถือศีลบำเพ็ญธรรมอยู่เพียงผู้เดียว อยู่มาวันหนึ่งที่อาสมของชีปะขาวได้มีสัตว์ชนิดหนึ่งเลื้อยเข้ามาด้วยท่าทางอ่อนแอราวกับเพิ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่นานสัตว์ตัวนั้นมีรูปร่างเป็นงูตัวเล็กสีเขียวที่ชีปะขาวไม่เคยเห็นมาก่อนและเมื่องูเขียวเจอกับชีปะขาวก็ได้เปลี่ยนร่างกลายเป็นเด็กทารกที่มีหัวเป็นงู ชีปะขาวจึงได้จับยามสามตาเพื่อดูว่างูเขียวตัวนี้มีความเป็นมาอย่างไรจึงได้ทราบความว่าที่แท้งูเขียวคือหนึ่งในลูกงูทั้งหลายที่เกิดจากหญิงชาวมนุษย์กับงูยักษ์แต่เพราะหญิงผู้นั้นมีสามีและครอบครัวแล้วทำให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น ทั้งงูยักษ์หญิงคนนั้นและสามีต้องตายและทำให้ลูกงูจำนวนมากต้องกระจัดกระจายกันออกมา ชีปะขาวรู้สึกสงสารในทารกงูเขียวจึงได้รับเลี้ยงดูไว้ ด้วยความที่ชีปะขาวไม่รู้วิธีเลี้ยงเด็กจึงได้เลี้ยงดูเด็กทารกงูอย่างยากลำบากแต่ก็สามารถเลี้ยงจนโตขึ้นมาได้และตั้งชื่อว่าโสรยา โสรยาโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวที่มีความเรียบร้อยและเชื่อฟังชีปะขาวเป็นอย่างดีแต่ว่าก็ยังมีหัวเป็นงูเหมือนสมัยเด็กชีปะขาวเห็นว่าต่อไปโสรยาจะต้องได้เจอกับคนอื่นๆเขาจึงได้ทำพิธีสร้างแหวนขึ้นมาวงหนึ่งที่ทำให้หัวของโสรยากลายเป็นมนุษย์ทั่วไป และเมื่อโสระยาสวมแหวนเธอก็ได้เปลี่ยนเป็นหญิงสาวที่แสนงดงามที่ไม่ว่าชายใดเห็นก็คงต้องหลงเสน่ห์ ทำให้วันหนึ่งตอนที่โสระยามาที่ลำธารที่ล้างผักเธอก็ได้พบกับมนุษย์คนอื่นนอกจากชีปะขาวเป็นครั้งแรก เวหาบุตรชายของผู้มีอันจะกินที่อยู่ในเมืองได้เข้ามาในป่าเพื่อล่าสัตว์เขาได้พบกับโสระยาและประทับใจในตัวเธอในทันทีทั้งหน้าตาและกิริยาท่าทางเวหาจึงได้เข้าไปทักทายพูดคุยกับโสระยาในทันที ด้วยความเป็นหนุ่มสาวหรือโชคชะตาก็ไม่ทราบเวหาและโสระยาต่างก็ตกหลุมรักกันในทันที เมื่อมีโอกาสก็จะนัดเจอกันและกันยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งใกล้ชิดกันและนัดเจอกันใกล้เมืองขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งลานีที่เป็นคู่หมั้นของเวหามาเห็นทั้งเวหากับโสระยากำลังพอดรักกัน ลานีเป็นหญิงสาวที่เอาแต่ใจที่เป็นลูกเศรษฐีนีที่ร่ำรวยพอๆกับครอบครัวของเวหา เธอหลงรักเวหาและได้ใช้เส้นสายของครอบครัวทำให้ได้มั่นกับเวหา เมื่อลานีมาเห็นทั้งคู่กำลังพอดรักกันจึงเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก
อีนางนั่นมันเป็นใครถึงได้มายุ่งกับผู้ชายของข้า ดูเหมือนจะเป็นนางบ้าที่อาศัยอยู่ในป่าเจ้าค่ะ ไม่รู้จักเจียมตัวเลยนะเจ้าค่ะ อย่างนี้ต้องจัดการให้รู้สำเนียกตัวเสียหน่อย ว่าอย่ามายุ่งกับของของคนอื่น
ราณีจึงได้นำคนรับใช้มาดักเจอกับโสระยาที่แยกกับเวหาเพื่อหวังที่จะทำร้ายเพื่อสั่งสอน ด้วยความที่ลานีมีแต่คนตามใจตลอดไม่เคยกลัวใครและยังมีคนมากกว่าจึงเต็มไปด้วยความย่ามใจหวังจะเข้าทำร้ายโสระยาในทันที โสระยาเองตอนแรกก็ตกใจที่มีคนจะเข้ามาทำร้ายแต่ทว่าเมื่อพวกลานีเข้ามาใกล้ตัวโสระยาก็ต้องมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเป็นซีดเผือกด้วยความกลัว เพราะในทันทีที่มีความมุ่งร้ายมาที่โสระยาก็ปรากฏงูจำนวนมากเลื้อยออกมาจากซอกหลืบต่างๆไม่ว่ารูดินพุ่มไม้หรือซอกไม้ออกมาล้อมรอบตัวโสระยาไว้ราวกับเป็นการคุ้มครอง ทั้งลานีและคนรับใช้พอเห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างไม่ปกติจึงรีบถอยหนีไปด้วยความลนลานในทันที ราณีได้เอาเรื่องที่เกิดขึ้นมาฟ้องกับวาสนาผู้เป็นแม่ของเธอ วาสนาเป็นเศรษฐีนีที่นอกจากจะร่ำรวยและมีอิทธิพลแล้วยังเป็นคนที่โหดเหี้ยมอยากได้สิ่งใดก็ต้องได้ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีขี้โกงหรือรุนแรงแบบไหนก็ตามแม้ว่าจะต้องฆ่าคนเธอก็ทำได้ เมื่อวาสนาได้ยินเรื่องที่ลานีเล่าก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมากเพราะเหมือนกับถูกเหยียดหยามแต่เธอก็รู้ว่าเรื่องนี้ท่าทางจะจัดการด้วยวิธีธรรมดาไม่ได้แต่คนมีอิทธิพลอย่างเธอย่อมมีวิธี
ไม่ต้องเป็นห่วงลูก เดี๋ยวแม่จัดการให้เอง
วาสนากับลานีจึงได้มาหาแม่หมอมายาแม่หมอที่ดูมีอายุไม่มากแต่มีผมที่งอกทั้งหัวจนดูประหลาดแต่ก็มีวิชาอาคมที่ร้ายกาจ และคอยจัดการปัญหาให้กับวาสนาหลายครั้ง ตอนแรกแม่หมอไม่ค่อยมีท่าทางสนใจเรื่องของโสรยาที่วาสนาเล่าให้ฟังเท่าไหร่ แต่เมื่อลานีเล่าให้ฟังเรื่องอิทธิฤทธิ์ของโสรยาที่สามารถเรียกงูออกมาปกป้องตัวเองได้แม่หมอก็มีอาการสนใจขึ้นมาทันที แม่หมอมายาได้ทำพิธีเพื่อตรวจสอบบางอย่างและได้เผยรอยยิ้มที่เหี้ยมเกรียมออกมาและตกลงที่จะช่วยแก้ปัญหาให้วาสนา เมื่อถึงเวลาลงมือแม่หมอก็ได้มาดักเจอกับโสรยาที่กำลังจะมาหาเวหาอย่างที่ทำเป็นประจำโดยมีสองแม่ลูกวาสนากับลานีมองดูอยู่ห่างๆแม่หมอได้ไล่มนต์คาถาเพื่อให้โสรยาคืนร่างเปิดเผยตัวตนที่มีรูปลักษณ์ที่อัปลักษณ์แต่ด้วยอิทธิฤทธิ์ของแหวนที่ชีปากขาวให้โสรยาสวมไว้ได้ช่วยปกป้องเธอไม่ให้คืนร่างเดิมอย่างสมบูรณ์เพียงแค่เปลี่ยนผมของเธอเป็นงูแต่ยังมีใบหน้าของมนุษย์ แต่ด้วยอาคมของแม่หมอก็ทำให้โสรยาอ่อนแอลงจนขยับร่างกายไม่ได้ สองแม่ลูกเมื่อเห็นเช่นนั้นก็เกิดย่ามใจเข้ามาใกล้โสรยาเพื่อที่จะได้ดูถูก ทันใดนั้นเองชีปากขาวก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยเหลือโสรยาโดยสามารถสยบแม่หมอมายาลงได้อย่างง่ายดาย ชีปากขาวได้จับยามสามตาและเปิดเผยว่าแม่หมอมายาที่แท้ก็คือพี่สาวคนละพ่อของโสรยาที่เกิดกับสามีที่เป็นมนุษย์ หลังจากที่พ่อแม่ตายจึงโกรธแค้นพวกงูที่ทำให้ตัวเองต้องเสียครอบครัวเลยเปลี่ยนชื่อแล้วร่ำเรียนคุณไสยมืดเพื่อแก้แค้น โสรยาเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจและพยายามบอกให้ชีปากขาวไว้ชีวิตเธอ แต่แม่หมอก็ไม่สนใจและใช้อาคมคำสาปเข้าใส่โสรยาแต่ชีปากขาวก็สามารถป้องกันไว้ได้ อาคมคำสาปได้กระเด็นไปหาวาสนากับลานีแทนและเปลี่ยนร่างของทั้งคู่กลายเป็นเต่า ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายแม่หมอมายาก็อาศัยจังหวะหลบหนีไปได้ หลังจากเรื่องวุ่นวายผ่านพ้นไปโสรยาได้เล่าเรื่องจริงเกี่ยวกับตัวเองให้เวหาฟังและยังเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้เห็นอีกด้วย แต่ว่าเวหาก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจตั้งแต่เขารู้จักเธอเขาก็หลงรักในตัวตนของเธอมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกอยู่แล้ว หลังจากนั้นเวหากับโสรยาจึงได้ครองคู่ด้วยกันอย่างมีความสุข โสรยาหญิงสาวที่เกิดมาจากพญางูเกงกองกับหญิงมนุษย์ เธอเกิดมาด้วยร่างที่แสนประหลาดเป็นทั้งร่างมนุษย์ผสมกับงูโชคดีที่ได้ชีปะขาวที่มีวิชาช่วยเปลี่ยนร่างให้เป็นมนุษย์และเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ หลังจากที่โสรยาโตเป็นสาวเธอได้พบกับเวหาชายหนุ่มตระกูลเศรษฐีในหมู่บ้านและได้ตกหลุมรักกัน หลังจากที่ผ่านเรื่องราวหลายอย่างในที่สุดโสรยากับเวหาก็ได้ครองคู่กัน โสรยากับเวหาได้อยู่ครองคู่ด้วยกันมาอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าพวกชาวบ้านจะรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างที่อยู่ๆก็มีหญิงสาวแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมาก แต่แล้วราวกับว่าความสุขนั้นไม่อาจอยู่ได้นาน อยู่มาวันหนึ่งก็เริ่มเกิดเรื่องประหลาดขึ้นในหมู่บ้านชาวบ้านเริ่มเห็นว่ามีงูโผล่มารอบๆหมู่บ้านมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน มิหนำซ้ำงูพวกนั้นยังไม่กลัวคนถึงขนาดที่เข้ามาในหมู่บ้านแล้วเริ่มเข้าก่อกวนทำร้ายชาวบ้าน เมื่อเกิดเรื่องประหลาดขึ้นทำให้พวกชาวบ้านเริ่มลือกันว่าเป็นเพราะโสรยาทำให้เกิดเป็นอาเพศเพราะตลอดมาไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนจนกระทั่งโสรยาไม่อยู่ในหมู่บ้าน ยิ่งเรื่องรุนแรงขึ้นความไม่พอใจของพวกชาวบ้านที่มีต่อโสรยาก็เริ่มมีมากขึ้นจนเริ่มมีการรวมตัวกันที่จะขับไล่โสรยาออกจากหมู่บ้าน แต่เวหาก็พยายามห้ามปรามชาวบ้านไม่ให้ขับไล่โสรยาออกไปด้วยความที่เวหาเป็นเศรษฐีที่มีอิทธิพลในหมู่บ้านมากทำให้ชาวบ้านยอมถอยไป แต่แล้วก็ยังเกิดเรื่องขึ้นที่ทำให้เรื่องราวยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีก เวหาที่อยู่ข้างโสรยาและคอยปกป้องเธอนั้นอยู่ๆก็ไม่สบายหนักล้มหมอนนอนเสื่อหมอที่มารักษาก็ไม่สามารถหาสาเหตุอาการหรือรักษาได้ เวหามีอาการไข้ขึ้นอย่างหนักจนแทบไม่มีสตินอนซมและยังเพ้ออยู่ตลอดเวลาโดยที่โสรยาก็พยายามจะคอยเฝ้าไข้ดูแลอยู่ตลอดแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย แต่ระหว่างที่ดูแลเวหาอยู่นั้นโสรยาก็ได้เห็นว่ามีรอยกัดเล็กๆบนร่างของเวหาซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เวหาต้องไม่สบาย โสรยาก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นรอยกัดจากงูที่เข้ามาอาละวาดสร้างความวุ่นวายในหมู่บ้าน ในขณะเดียวกันความไม่พอใจของชาวบ้านที่มีต่อโสรยาก็ยิ่งมากขึ้น ยิ่งไม่มีเวหาคอยห้ามปรามแม้แต่ญาติๆของเวหาเองก็เริ่มแสดงความไม่พอใจต่อเธอ จนในเวลาไม่นานพวกชาวบ้านก็ได้รวมตัวกันเพื่อขับไล่โสรยาออกไปเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องวุ่นวายหรือร้ายแรงมากไปกว่านี้ โสรยาจึงได้ล่อหนีออกไปจากหมู่บ้านก่อนที่จะถูกไล่เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเรื่องวุ่นวายและเพื่อหาทางรักษาเวหา โสรยาเดินทางเข้ามาในป่าลึกเข้าไปเรื่อยๆน่าประหลาดที่ตั้งแต่เข้ามาในป่าเธอไม่ได้ยินเสียงหรือเห็นร่องรอยของพวกสัตว์ป่าเลย แล้วทันใดนั้นที่เบื้องหน้าของเธอก็ปรากฏงูจำนวนมากโผล่ออกมาจนดูน่ากลัว หนึ่งในงูเหล่านั้นมีงูตัวใหญ่สีแดงตัวหนึ่งที่คล้ายกับหัวหน้าหรือจ่าฝูง งูสีแดงได้พูดด้วยเสียงมนุษย์ออกมา ใช่แล้วสาเหตุที่เวหาต้องล้มหมอนนอนเสื่อก็เป็นเพราะมันนั่นเอง งูสีแดงเริ่มเล่าว่าพวกมันก็คือพี่น้องของโสรยาที่ต่างกระจัดกระจายกันไปในตอนที่พญางูเก่งกองตายไปนั่นเอง ที่พวกมันเข้าไปปั่นป่วนก่อเรื่องในหมู่บ้านนั้นเพราะต้องการให้โสรยาออกจากหมู่บ้านเพราะว่าในตัวของเธอมีดวงจิตพญางูที่ทำให้เธอมีฐานะอยู่เหนืองูทั้งปวงแต่ก็มีภาระหน้าที่ต้องอยู่เฝ้าพงอสรพิษหนึ่งในเส้นทางสู่ป่าหิมพานต์ โสรยาเมื่อได้รับฟังความจริงก็รู้สึกสับสนทำตัวไม่ถูกแต่เธอก็ได้ปฏิเสธที่จะทำหน้าที่ออกไปเพราะว่าเธอหลงรักเวหาและต้องการที่จะอาศัยอยู่กับเขา เมื่องูยักษ์สีแดงได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มแสดงความโกรธออกมาตัวมันเป็นงูที่มีอายุและอิทธิฤทธิ์มากที่สุดในหมู่พี่น้องแต่ก็ยังจะให้ตำแหน่งพญางูกับโสรยาจึงไม่พอใจอย่างมาก ในเมื่อเจ้าไม่คิดจะทำหน้าที่ก็จงเอาดวงวิญญาณพญางูมาให้ข้าซะ ทันทีที่พูดจบงูสีแดงก็พุ่งเข้าใส่โสรยาพร้อมกับงูตัวอื่นๆในทันที งูจำนวนมากที่ล้อมเธออยู่นั้นทำให้เธอไม่มีทางหนีไปได้เลย แต่ทันใดนั้นเองก็มีคนปรากฏตัวขึ้นมาช่วยเธอไว้คนที่โสรยาคาดไม่ถึงว่าจะมาช่วยเธอไว้ คนคนนั้นก็คือแม่หมอมายาหรือสวยพี่สาวคนละพ่อของโสรยาที่เคยโกรธแค้นเธอและเคยคิดจะฆ่าเธอเสียด้วยซ้ำ แต่ในครั้งนั้นโสรยาได้ขอให้ชีปากขาวที่มาช่วยปราบมายาไว้ชีวิตเธอทำให้มายาหนีไปและได้ทบทวนในสิ่งที่ทำลงไป มายาได้ปรากฏตัวออกมาและไล่อาคมช่วยปกป้องโสรยาจากพวกงูที่พุ่งเข้าเล่นงานเธอไว้ แต่พวกงูทั้งหลายก็ยังไม่ยอมแพ้เข้าเล่นงานทั้งสองพี่น้องไม่หยุดอีกไม่นานอาคมของมายาก็คงหมดฤทธิ์ไปเสียก่อน มายาจึงได้เจรจากับพวกงูว่าที่โสรยาต้องไปทำหน้าที่ที่เฝ้าพงอสรพิษเพราะว่ามีดวงจิตพญางูอยู่ถ้าเธอไม่มีก็ไม่ต้องทำหน้าที่นี้ใช่ไหม งูสีแดงจึงบอกว่าหน้าที่เฝ้าพงอสรพิษเป็นของผู้ที่มีดวงจิตพญางูถ้าโสรยาไม่อยากทำหน้าที่ก็ต้องตายเพื่อที่ดวงจิตจะได้ไปสู่พี่น้องตัวอื่นๆมายาจึงได้เสนอที่จะย้ายดวงจิตพญางูกลับไปให้งูสีแดงแทนเท่านี้ก็ไม่ต้องทำร้ายโสรยาอีกแล้ว งูสีแดงจึงได้รับข้อเสนอของมายาเธอจึงได้ไล่อาคมดึงดวงจิตพญางูออกจากร่างของโสรยาและย้ายมันไปที่งูสีแดงแทน งูสีแดงที่ได้รับดวงจิตพญางูก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นพญางูตัวใหม่และได้ทำหน้าที่เฝ้าพงอสรพิษต่อไป ส่วนทางโสรยาที่ได้ดึงดวงจิตพญางูออกไปนั้นก็ทำให้เธอกลับกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่มีรูปลักษณ์หรืออิทธิฤทธิ์ของงูอีกแล้ว เธอได้กลับไปที่หมู่บ้านพร้อมกับพญางูและได้อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับชาวบ้านได้ฟัง และพญางูก็ได้ให้สัญญาว่าจะคอยคุ้มครองและมอบความอุดมสมบูรณ์ให้กับหมู่บ้านชดเชยกับเรื่องที่ทำไป หลังจากนั้นเวหาก็ได้รับการรักษาและถอนพิษกลับมาแข็งแรงดังเดิมในเวลาไม่นาน และโสรยาก็กลับมาอยู่กับเวหาด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนทางมายานั้นยังคงมีความรู้สึกผิดจึงไม่ได้อาศัยอยู่ร่วมกับโสรยาแต่นานๆครั้งก็แวะมาเยี่ยมเยียนเธอเมื่อมีโอกาส